หลายคนเริ่มต้นทำธุรกิจคิดถึงแต่เรื่องเฮ้ยมันจะมีคู่แข่งมากไหมวะจริงๆอ่ะการมีคู่แข่งก็มีข้อดีหลายๆข้อที่อยากให้มองให้เห็นข้อที่หนึ่งเนี่ยการมีคู่แข่งหมายถึงว่ามันน่าจะมีความคึกคักเกิดขึ้นด้วยมันจะไม่มีความเงียบต่างคนต่างใช้วิชาการตลาดในการ พี อาร์ นำเสนอมันจะทำให้ผู้คนรับรู้ว่าโซนนั้นมีสินค้าแนวนี้จำหน่ายอยู่หรือสินค้าแนวนี้มันเกิดขึ้นในโลกนี้แล้วนะผู้คนก็จะช่วยกันตีฆ้องร้องป่าวทำให้ธุรกิจแนวนั้นเนี่ยมันดังขึ้นมาอย่างเช่นนะถ้าเราจะซื้อเสื้อผ้าเนี่ยช้อปปิ้งอะไรต่างๆตอนนี้เราต้องไปสยามสแควร์ซึ่งถือว่าดังมากแต่ในขณะที่สมัยก่อนนะใครจะซื้อเสื้อผ้าต้องมุ่งไปที่พาหุรัตน์เลยนั่นแปลว่าโซนนั้นจะมีคนขายสินค้าประเภทเดียวกันอยู่เยอะแล้วมันทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกเราสังเกตเห็นว่าโซนถนนที่มีธนาคารอยู่ติดติดกันหลายแบรนด์มันมักจะอยู่ถนนเดียวกันมันไม่ค่อยมีหรอกธนาคารนี้อยู่เส้นนี้แล้วกระโดดไปไกลเลยสามกิโลอีกธนาคารหนึ่งรวมถึงโซนของการขายอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆนะถ้าเราสังเกตไปห้างไหนก็แล้วแต่มักจะอยู่ชั้นเดียวกันและแต่ละแบรนด์นี่เรียงติดติดกันเลยอ่านี่คือข้อดีของคู่แข่งเมื่อมีมากแล้วทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้ชัดเจนว่าถ้าต้องการสินค้าแนวนี้ควรจะไปที่โซนไหนนี่รวมถึงธุรกิจออนไลน์ในปัจจุบันด้วยนะถ้าแอปนั้นเนี่ยมีสินค้าแค่แบรนด์เดียวอยู่มันก็จะไม่ค่อยมีการจราจรที่พลุกพล่านอ่ะคนก็จะไม่เข้าไปเพราะเข้าไปแล้วมันเงียบๆไม่มีทางเลือกด้วยพอมีสินค้าหลายแบรนด์มันก็จะดึงดูดมันเป็นกลยุทธ์การดึงอ่ะ pull marketing ทำให้คนเข้าไปมองหาสินค้าเป็นทางเลือกของตัวเองได้ข้อที่สองนะการมีคู่แข่งมันจะทำให้มาตรฐานมันสูงขึ้นเสมอการมีคู่แข่งหมายถึงไม่ใช่ธุรกิจที่มีการผูกขาดลองสังเกตดูนะครับว่าธุรกิจที่เป็นการผูกขาดเนี่ยมักจะไม่ค่อยพัฒนามันจะย่ำอยู่กับที่นะถ้าเราสังเกตหน่วยงานบางหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานผูกขาดมันจะอยู่ตรงนั้นแหละไม่ว่ากี่ปีผ่านไปจะอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าธุรกิจที่มีการแข่งขันโอ้ทุกคนก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยกระดับมาตรฐานสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วคนที่ได้ประโยชน์เมื่อมาตรฐานสูงขึ้นก็คือผู้บริโภคหรือลูกค้านั่นเองถ้าเปรียบสิ่งที่มันใกล้ตัวเรานะอย่างเช่นการวิ่งแข่งถ้ากีฬาประเภทสี่คูณร้อยเราวิ่งอยู่ทีมเดียวหรือร้อยเมตรเราวิ่งอยู่คนเดียวรับรองสถิติมันจะแย่แต่พอมีคู่แข่งมันก็จะมีการเพิ่มมาตรฐาน performance ของแต่ละคนทำให้สถิติมันดีขึ้นดีขึ้นแล้วคู่แข่งนี้มันก็มีหลายระดับด้วยนะคู่แข่งระดับตำบลระดับจังหวัดภาคประเทศมันแล้วแต่ว่าเราจะมองมาตรฐานสูงระดับไหนเพื่อทำให้เรายกระดับขึ้นมาสู้ให้ได้ยิ่งยกระดับมาตรฐานสูงขึ้นมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งดึงดูดลูกค้ามาสนับสนุนพร้อมๆกับการมีประสิทธิผลในองค์กรก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะนี่คือข้อดีที่มีคู่แข่งเข้ามาเยอะข้อต่อมาที่ใดมีการแข่งขันเนี่ยที่นั่นจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้บริโภคหรือลูกค้า นี่แหละคือสาระสำคัญว่าถ้าลูกค้ารู้สึกว่าได้ประโยชน์มาก ลูกค้าก็จะสนับสนุนสินค้าประเภทนั้น เพราะมันได้มาตรฐานที่สูง แม้ว่ามันจะมีหลายแบรนด์ แต่ถ้าเรามี mindset ที่พัฒนามาตรฐานที่ตอบโจทย์ลูกค้าเราได้อยู่ ต่างคนต่างก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่รักแบรนด์ของตัวเอง ในขณะที่ลูกค้าซื้อไปใช้แล้ว มันตอบคุณค่าแก้ปัญหาในมาตรฐานที่เขาต้องการ การสนับสนุนแบรนด์ก็จะยั่งยืนตลอดไป